ไม้ไผ่แล้วบ่ลื่นดอก ฉีกกับพี่ละ
นี่ก็สิเป็นหยัง บังด้ามมัน ติดบ่
เนี่ย แต่เนี่ยว่าติด
เฮ็ดเบิดลำน่ะบัด
โอ้
เอาเบิดลำเลย มันได้ตัดมาน่ะ เออ
ตะบัง ตะบังสองบังก็พากันกินลงไปลงกรุงเทพฯเนาะปัว แต่มื้อนี้ถือผู้ละบังนี่ก็เหลียวตากันแล้ว
โอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดเบิดตัว ได้ตัดมาแล้วเนาะ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
ข้าวหลามเอา ข้าวหลามเอาให้เขาซาเขาลื้อไปฮอดกรุงเทพฯพุ้นเด้อ
ได้หลายบังก็ดอกแบบนี้น่ะ บ่ต้องตัดให้มันเปลี่ยนมาให้มันเข้ากัน
ครั้งแรกบ่เลื่อยนี่ บ่เคยเลื่อยมันบ่นี่ ทางพุ้น ครั้งแรก
ครั้งแรกอะเนาะปัว
ครั้งแรกมันบ่เลื่อยนี่
มาเด้อบัดปิดเทอมมาเล่นนำเอื้อยพี้เด้อบัดนี้ แล้วไปอยู่แต่กรุงเทพฯไป มาเล่นอยู่นำเอื้อยพี้ มาตึกปลาอยู่สานี่ เล่นพามุดปลาอยู่สานี่
เออ
มันดึงแฮงมันน่ะ ดึงแฮงมันไปเลย ค่อยๆดึงกันเนาะ
แฮงน่ะมันยังจวดจวด จ่อคนมันก็บ่จ่อนะ
มันมาสวนแต่ไว้นะ